เป็นผักหวานภูเขาโดยตรงจ้ะบ่แม่นผักหวานบ้านเด้เนี่ย
ครับ ใส่มันเป็นจั่งใดผักหวานภูเขามันแตกต่างกันกับผักหวานบ้านจั่งใดใส่
มันจะยอดน้อยๆคือจั่งเราเคยพาพี่น้องไปเก็บอยู่เทิงภูไหมนี่นะคะผักหวานผักหวานผู้ใดบ่เคยเห็นผักหวาน
ผักหวานนี่จักบาทนี่ครับใส่
น่าจะ100จ้ะเห็นน้ำมันก็สิพอดีได้ตาม
อ๋อน้ำเฮ็ดออกครับ นี่ไข่มดแดงลงไปเลยครับ
ปลา โอ้ยอลังการ
โธ่ ออนซ่อนไข่มดแดงครับพี่น้องครับ
อ่างเด้ออ่างหนาคนเด้อ สวัสดีค่ะมันคือบ่มีเสียงกดกล่อง
อ๋อได้ตามติดตั้งมาอยู่ครับ
ก็นึกว่าบ่ทันได้เฮ็ดเนาะ
ครับผมสวัสดียามมื้อแลงครับผมแม่พี่น้องครับผม มื้อนี้กระถินน้อยเฮ็ดอิหยังน้อครับ
มื้อนี้กระถินน้อยมี อาหารชั้นสูง
โอ้มีหยังอาหารชั้นสูงครับไส้
ไข่มดแดงกับยอดผักหวานจ้ะ
ไปได้มาจากตลาดบ่ครับไส้
นี่ป้าอ๋อ เออสักอย่าง เนี่ยซื้อกับป้า
อ๋อ
จ้ะไอ้ซื้อคือกันซื้อเพราะว่ายังไปหาเองบ่ทันได้จ้ะ
นี่ครับไข่มดแดงครับผม
ว่าจะแกงผักหวานใส่ไข่มดแดงใส่เห็ดจ้ะ
เมนูบ้านๆอีสานบ้านเฮาครับผมหาอยู่หากินยากเด้อครับพี่น้องไข่มดแดงนี่ครับ บรรยากาศยัง
130 บาทด้วยนี่ตั้ม
ฮะ
ไข่มดแดง
ตะไข่มดแดงบ่ครับไส้
แม่น แต่ก็ยอมเพราะว่า
มันแสบครับพี่น้อง
มันเจ็บแสบไงเวลาเพิ่นไปแย่กว่าจะได้มาขายให้เราเนาะ
โอ้ยความทุกข์ทรมานนี่ครับพี่น้องนี่
ไม่ใช่ไปแย่เองก็บ่มีปัญญาได้กินเด้อ
ครับ
อันนี้ผักหวาน100มั้งจ้ะเป็นผักหวานภูเขาโดยตรงจ้ะบ่แม่นผักหวานบ้านเด้เนี่ย
เดี๋ยว ครับ ใส่มันเป็นจั่งใดผักหวานภูเขามันแตกต่างกันกับผักหวานบ้านจั่งใดใส่
มันจะยอดน้อยๆคือจั่งเราเคยพาพี่น้องไปเก็บอยู่เทิงภูไหม
อ๋อ
น้อยๆอันนี้ดอกมันจ้ะ
ครับ
เดี๋ยวใส่ล้างทำความสะอาดแป๊บนึง
โอ้เห็นอย่างนี้เนาะครับพ่อ
หวัดดีครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ คั่วปลา
อันโคปลาตะแห้งครับนี่ปลาดุกน้อย
ครับ
มันตาย
อัน
ปลาข้อแน่ครับ
อันนี้ว่าได้เฮ็ดขายแม่นบ่ครับพ่อครับ
มีแล้วเฮ็ดไว้กินครับพี่น้องเอ้ย
บ่ <laughs> บ่ทันได้ขายเด้อพี่น้องเอ้ย
ครับ
โอ้กล้องใหม่บ่ลูกมัน
ครับพ่อครับ
ลองของใหม่
แม่นลองของใหม่ลองเบิ่งครับ
ก็ จะแล้วล่ะเดี๋ยวเฮ็ดโคซอยแม่จักกันนี่ก่อนโอ้ยมันเบิดแล้วบ่ล่ะ
แล้วแล้ว
โอ้แล้วเบิดแล้วนี่เดี๋ยวหูมันเอาไปไว้ทะยาง เสียบไม้ยางกินดินมีครับหอยเด้ตัวหนึงโอ้ยตากาย
เสร็จแล้วปลาแดดเดียวเด้อพี่น้อง เฮ็ดปลาแดดเดียวเด้อพี่น้อง
ครับ
แพร่มาแล้วกันเด้อครับพี่น้อง
แซ่บเป็นหยังนะ
นี่แหละครับแพร่ปลากันง่ายๆแล้วครับ ปลาเขาสันหลังมันนี่แหละ นี่ก็แต่ว่ามีดมีเฮาลักษณะไปเลย ปกติพอเอามีดแหลมมา
ครับ
เฮ็ดง่ายอันนี้ก็ความปลามีหลายก็เลยเฮ็ดแบบง่ายๆซั่นน่ะ
มีแหลมแต่ซอยหมูเด้อ
ครับ
โอ้ย เอาว่าเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งงามๆคือไปทั่วที่ทั่วแดนแท้เนาะ
<laughs> ปัดว่าปันได
ฮะพอใช้ได้อยู่ดอกเนาะ
โอ้งามแล้วพ่อ
มีห้ามเด้มีถือร่องท้องมันไหมลูก
อ๋อครับพ่อ
มันมีร่องมันอยู่เด้
ครับ
ต้องเข้าไปตามฮอกตามเปียว
โอ้
แน่ห่วย <laughs> เว้าสำนี้ก็คือใช้อารมณ์แท้เนาะไม่ใช่ปัง <laughs> อ่ะคือจะแล้วแล้วพี่น้อง
เดี๋ยวให้
มื้อนี้เอ็ดเพิ่นเลยกินละลูก
ว่าสิแกงผักหวานใส่ไข่มดแดงครับพ่อครับ ไข่มดแดง130บาทใส่ซื้อมาจากตลาดครับ
ใส่หลายคักเด้อ
ครับ
แนวคักแล้วมันก็เฮาเดียวเท่าไหร่แกงกันผักหวานเสือไข่มดส้ม
ผักหวานภูเด้อ
แล้วแล้วเด้บัดนี้ถ้าไม่ใช่ปางล้างเอาบัดนี้
ไปไปเดี๋ยวสิคั่วเองดอก
นี่ฮะ บรรยากาศแรงๆไอ้เพิ่นก็มาขายลูกชิ้นครับผมไว้ทางพุ่นครับ
เดี๋ยวล้างมีดล้างเขียงก่อน โอ้ ใจเย็นๆนะท็อปเด้อ <laughs> เดี๋ยวพ่อใหญ่เราไปกินลูกชิ้นน้ำนี่
ร้าน
ครับนี่ครับ
ร้านทองมาขาย
โอ้ลูกชิ้นมาหอดบ้านหอดเถิดนี่ครับพี่น้อง สนใจลูกชิ้นนี่นะครับ
ลูกชิ้น
ท็อปนี่ละ ก็สายาว่าซะเลยล่ะท็อป
ลูกชิ้นฮายาโตะ
ลูกชิ้นทายาโตะ
พื้นให้ <laughs> บอกมันพ่อใหญ่น้อยแล้วบอกว่าเป็นเด้อทองเลย
ฮายาโตะ
ไอ้หน่อยเรา
กันว่าภาษาแปลกๆมันพ่อใหญ่ก็ว่ามีค่อยเปลี่ยนในท็อปไป
เออ
เอาแก้วมาเปลี่ยนให้ผมหน่อย
เบิ่งแน่พี่น้องผักหวานงามเถอะเด้
เอาไปต่อมก็บ่ตั้งสัญญาณกดติดติดติดตะเติด
พุ่นนะ
ครับแล้วตั้งให้อยู่ครับ
พอน้อยมีได้ยินเสียงตีดหลงหอยลูกเปิดกล้องให้ยัง
เว้า
ผักหวานครับ
มั่วซั่วไปก่อน
ก็เว้าเป็นปกติบ้านเฮานี่ละเนาะ
ครับพ่อ
นี่ก็ไข่มดส้มจักร้อยนี่ลูกไข่มดส้ม
แน่ๆมาไก่
อันนี้130ครับพ่อ
อันห่อละ50 3ห่อ150ต่อเขาเจ้าได้130
โอ้มีการต่ออีก
ทำแล้วบอกเขาเจ้าเฝ้าขายเฝ้าเมื่อ
เพิ่นลดเธอเนาะมีมันต่อขั้นต่อต้องเพิ่มเงินได้ลูก
จ้ะ ต่อลง
เพิ่นลดเธอว่าซั่น
อ๋อ
เสือเห็ดขอนขาวนำครับพี่น้องกับไข่มดส้มอย่างแซ่บเลยล่ะห่อคือกะหล่ำปีแต่ละ
ผักกาดหัวผักกาดแก้ว
โอ้ห่อว่ามันกะหล่ำปีพี่น้องเอ้ย
กินกับปลาเผา
แซ่บบ่
อันนี้เป็นผักกาดแม่
แซ่บเลย
ซิมมันกันนะ
แม็กครับผม
นี่
อ๋อ
เพราะว่า
ปลอดสารพิษออกมา
มีล้างก็มีเป็นเพื่อดอน
เอา
มันหัวจักอยู่เพราะว่าพอซิดแม่แม็กป้าแม็กกันเราปูเอง
เราก็สิล้างแล้วมั้งเราเอามา
กรอบดีตัวลูก
แม่นมันสิกรอบหวาน
อ๋อเฟื่อนๆนิดนึง
เป็นยังไงครับพ่อ
ไปหาปลามาเผาด่วน
สูสีกับผักกาดหินแต่ยังออกหึ่นๆลองเบิ่งลูกท่านมีหัวจักเด้
อ๋อแม่นบ่ครับ อ๋อออกเฟื่อนๆมันนะครับพี่น้องลองมือนะครับ
จิ้มโหลดแม่ก็ล้างแล้ว
ความขมนี่สูสีผักกระเดา
อ๋อ
โอ้ ยำลองเบิ่งลูกยังได้หัวจักรสชาติ
ครับ
อันนี้เด็ดมาโบบมาแต่เฮิรนแม่แม่คือเดียวบ่
จ้ะ
อาดคืองามแต่ว่าเราใส่นมสดหดบ่เนี่ย โอ้กำลังเอามาโบบให้พี่น้องเบิ่งทอบเลย มาโบบแล้วยังหน่วยงามบ่ก็ดอสเนาะ
เบิดละเนาะกำไรลูกชิ้นนะ
หลานท็อปเพิ่นมาขายลูกชิ้นครับมื้อนี้ เพิ่นเคยมาประจำยามมื้อแลงมา
แก่
คือสิเมื่อยหลายเนาะขับรถลูกชิ้น
โอ้ยก็ละเสียบซะแล้วมื้อนี้
เอาซื้อมาได้ท้ายเมื่อบ้านก็เอา
กำไรเดี๋ยวให้มันย่างเมื่อเฮือนแน่
ก็เลย เดี๋ยวไม่เห็นขั้นเบ็ดเลยพอคนพยายาม
ใส่หมอของขวัญวันเกิดให้แล้วแหละ
นี่ครับผม
แต่หัวปีเลยพี่น้องเอ้ย
มื้อนี้ มื้อนี้เป็นแปลกตาครับผม
Happy birthday
เอ้ ย เท่าใดดอกพี่น้องเนี่ย
ใส่ครับเลยครับเจ้าของไกลๆนะ
น้องวัน
ซื้ออยู่ตลาด199
ตัวไล่รูปหัวใจอย่างดีครับผม
เราพื้นนั้น
บักหลาว่างได้ก็ใช่
เนี่ย นี่ล่ะ
ทำแม่เที่ยวจักเหรียญ
แม่ซะยืมเลยเด้อ
เออเดี๋ยวจังทายไป
อันนี้ใส่สื่อของขวัญวันเกิดให้แม่ปามบ่ครับ
แม่นจ้ะ14กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์วันเกิดแม่แต่ว่าทรายสิบ่ได้อยู่จ้ะ
อิ่มร้อยเลย
โอ้
ก็เลย
เนี่ย
ซาบซึ้งมากเลยพี่น้อง
ให้แล้วดีใจอยู่บ่แม่เอาบ่ดีใจก็เอามา
ดีใจเลย แน่ลูกคนว่าสิยืมเด้อพี่น้อง
ไม่ลองไม่ดำจำนำไม่ได้
นอนได้อันคนละครึ่ง
ก็สิเขาแล้ว
ดีละ
หากินเรื่องหมด20
งามเนาะ
เออ
ผักหวานนะ
เหลืองเนาะ
อีกแล้ว
ครับ
ว่ามันนี่เป็นงงๆตำแจ่วเด้อจ้า
ครับ
แกงผักหวานใส่ไข่มดแดงใส่สิบ่ค่อยใส่เครื่องหอมอิหยังหลายจ้ะใส่สิเอาความหอมของ ผักหวานอย่างเดียว
แต่เรื่องเป็นกระแสข่าวกัน ครับ ขอบคุณครับ
หน่อยกำลังรอกับแฟนคลับครับพี่น้องครับ โทรมาสั่งแจวครับผม
ใจเย็นๆเด้อจ้ะสอนแมงดาอยู่
สั่งนั่นนะ นี่ครับ
ใจเย็นๆนะจ๊ะ
แกงผักหวานไส้ก็จะสิปรุงเรียบร้อยเลยครับ อาหารอีสานน่ะแต่ก่อนต่ำก็ขึ้นยากอยู่ครับเฮ็ดบ่ค่อยเป็นปานใดครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้ มันจะมีเครื่องปรุงบ่หลายอย่างดอกครับ
แม่
มีเกลือมีผงชูรส
ง่ายๆ ปลาแดก
มีปลาแดกครับน้ำปลาแทบบ่ได้ใส่ครับผมมี3อย่างนี่แหละครับ แต่บางคนบ่กินผงชูรสก็มีอยู่2อย่างครับ นี่ครับผงชูรส
แบบว่า คันเฮาผัดทอดก็สิมีซอสหอยซอสฝาเขียว
ครับ
ซีอิ๊วขาวน้ำตาลอิหยังซี้เนาะ
ปลาแดกเด้อไส้
เออหยังปลาแดก ปลาร้านี่ มีหลายๆคนแซวใส่ปลาร้าใกล้หมดมันเป็นแบบ refill จ้ะแบบเติม
<laughs>
เติมไม่อั้น
20 โลนึงครับ ตอนนี้ก็เขาลงไปแม่คู่กับ10
โอ้โห
กิโลครับ
เลิศบ่
เลิศอีหลีครับ2ทัพพีแม่นบ่ใส่ standard
standard ที่2ทัพพี
20ครับ จะบ้านเรา
โอ้ย
หอมบ่ไอ้เจ้า
กินตำดัง หอมเหรอครับ
คู่เป็น40เมตรอยู่แล้วครับ
นี
จ้ะบ่เฮ็ดจัดจ้านปานใดจ้ะเพราะว่าอัน
่ ให้มันมีกลิ่นผักหวาน
จ้ะรสชาติของผักหวานแหน่ไข่มดแดงแหน่แต่ว่าแล้วแต่มักเด้อจ้ะผู้ใดอยากใส่อัน
ครับผม
หัวหอมใส่ตะไคร้ก็ใส่ได้
ครับโควิดเซียน
เห็ดเราใส่ไปเลยนะจ๊ะ
พี่น้องครับ ผมมัน ใส่กล่องไหมครับอาจจะแบบ <laughs> อันนั้นอันนี้แน่ก็ขออภัยนำหลายๆเด้อครับคลิปนี้ครับ
งงๆ คันชัดขึ้นหรือบ่ชัดขึ้นหรือจั่งใดก็บอกกันแหน่เด้อจ้ะ
ครับ สัตว์บ่สัตว์ก็สิได้ใส่กล่องนี้แหละครับได้ซื้อมาแล้ว
อยากพัฒนาให้มันดีขึ้น
ครับผม ดีขึ้นหรือว่าสิแย่ลงว่าติใส่
ก็ใส่น้ำเข้าไปจ้ะ
อ๋อใส่เห็ดใส่น้ำไปเรียบร้อยเลย
แม่นจ้ะ
ข้างหม้อเลยเนาะบัดนี้ครับ
ใส่เอาอีกจักหน่อยเนาะ
ใส่น้ำนี่เราสิใส่ประมาณใดใส่
ใส่ อธิบายบ่ถูกเลยตำหมายถึงว่า ถ้าเฮ็ดกับข้าวไปเรื่อยๆนะเราสิประมาณเองได้ไหม
เพราะว่าแนวหมู่นี้คันเราต้องใส่ให้มันพอดีไปเลยไหมครับคันไปเติม
อันนี้คือสิคือจั่งใส่น้ำหน่อยแต่ว่าพอเห็ดมันอันนี้มันสิมีน้ำจากเห็ด
อ๋อ น้ำเห็ดออกมา
จ้ะแล้วก็ใส่ผักหวาน
ที่แรกว่ามันจะหายไปแล้วเนาะวันนี้พอจะเข้าปีใหม่ปุ๊บมานี้อีก
กระถินหน่อยว่ากระถินหน่อยอ้วนไหมครับพี่น้องอ้วนอยู่บ่
อ้วน
ข้างหมอนะครับพี่น้องครับ
จ้ะเห็ดมันสุกจั่งใส่ผักหวานจ้ะ
ยังว่าเพราะกันนั้นมีเคาะ
แม่นบ่ใส่อาหารอิสานใส่รสดีนี่ครับ แม่นบ่สิใส่รสดีนี่ครับ
ใช่ว่าจะใส่
บ้าพี่น้อง
แต่ว่าบ่ใส่หลายเลยจ้ะ ใส่แค่ อยากมีความนัวเพิ่มขึ้น เดือดแล้วจ้ะ
ส่ำนี้พอใส่อั่นผักหรือบ่ใส่
ใส่อยู่จ้ะ ใส่แล้วได้จ้ะบัดนี้
ผักหวาน
นี่นะคะผักหวานผักหวานผู้ใดบ่เคยเห็นผักหวาน
ผักหวานนี่จักบาทนี่ครับใส่
น่าจะ100จ้ะ
ครับ แต่ว่าไข่มดแดงนี่130
แบบว่าซื้อนำป้าเพิ่นอาจจะแบบ ลดแลกแจกแถมนำ
ครับ คือว่าถูกอยู่เด้เนาะใส่เนาะ100อยู่ประมาณนี้ครับ
โอ้ยใส่แพงกว่านี้ใส่ก็ซื้อกินได้แต่ ใส่หมัก
ครับ
มันเฮาเห็นอยู่ว่าเฮาไปเก็บนะ
ก็บ่สิได้เนาะใส่เนาะ
ไป โอ้ไปตั้งแต่ ตี 5 6 โมงได้มานิดเดียวนึง
ครับ นี่ครับพี่น้องเบิ่งไกลๆครับ
หอมแล้วจ้าบัดนี้หอมผักหวาน
หอมกินยอดผักหอมคุณ
กินผักหลายๆเด้อจ้าจังสิ
คักแต่ว่าใส่
สุขภาพแข็งแรง นี่เห็นน้ำมันก็สิพอดีได้ตาม
ขอน้ำเฮ็ดออกครับ
อันนี้แบบว่ามันแล้วแต่เฮาอะมักสดหลายสดน้อย <laughs> บางคนก็มักอุจุ ใส่น้ำหาเอาให้โลดมื้อใดก็ได้
2 นาทีผ่านไปไวเหมือนโกหกครับพี่น้องหอมกลิ่นแกงผักหวานครับ
หอมอีหลีเด้อจ้าผักหวานป่าเพิ่นจะมีความหอม
นี่ไข่มดแดงลงไปเลยครับ
จ้า
เพราะว่าไข่ก็เป็นไข่หน่อยๆไข่แกงน้ำหมอนไทย
จ้ากับไข่ตรงผสมไข่ผา
เพราะว่า ตอนนี้ก็สิไปหาไข่อันนั้นก็บ่ค่อยได้ดอกแม่นบ่ครับ
มันก็กำลังเริ่มเป็น แม่นจ้ะ โอ้ยอลังการ <laughs>
โธ่ ออนซ่อนไข่มดแดงครับพี่น้องครับ
อ่างเด้ออ่างหนาคนเด้อ ผู้ใดไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพกรุงไทย
ห่วยญี่ปุ่นก็สิมีหม้องซื้ออยู่ล่ะ
อยู่ต่างประเทศ
แถวกรุงเทพเพิ่นก็สิมีซื้ออยู่ล่ะทราย
นี่ก็ผักอีตูเด้อจ้ะ มีหม่องซื้ออยู่แต่สิแซ่บคือบ้านเฮาบ่น้อ พ่อมาถาชิมเด้อพ่อ
สุกแล้วบ่ลูก
หอมครับ
โอ้ยได้ยังเป็นตาแซ่บบ่พอดอก
QC จาก QC
น้อง
คือกลิ่นหอมห่วยห่วย ผักหวานเริ่มป่งแล้วหนอเดือน3เดือน4เดือน3หนอนี่กุมภา
พ่อต้องพาแซ่ไปเก็บอีกเดือนปี
ละไปอยู่ลูกเพิ่มมันอันนั้นก็เดี๋ยวน้าบ่าวเพิ่นละบ่เนาะยามมันได้ สดไข่มดส้มนำจังหน่อยครับพี่น้อง
แม่แล้วไป
เป็นไงครับพ่อ
สุดยอดเลยพี่น้องแซ่บมีต้องเติมเลยพอดีเป๊ะเลยเด้
แม่นบ่ครับพ่อ
ปิดแก๊สให้
โอ
แมน
แน่จ้ะ
้ฝีมือ
ที่แรกพ่อนึกว่ามันจาง ก่อน เอาเฮาเมดล่าสุดโอ้ยมันพอดีตัวนี่สนุกโอ้พี่แก๊ส
อันนี้เตา
มันคือพอแต่เตาพุ่นยกไว้โลดสนุก
ครับผมพี่น้อง มาเด้อพี่น้องแฟนคลับสุภูสุขคนครับผมกินแกงผักหวานใส่ไข่มดแดงครับ ตักขึ้นมาเลยซ้าย เบะ เมนูนี่อยากจะบอกว่า130บวก
100 บาท
300 บาทไม่ได้ใส่ร่วมค่าเฮ็ดค่าหยังนี่ครับ
โอ้ย <laughs> บ่นับดอก เอาแต่ขาไข่มดแดงกับผักหวาน
ค่าฝีมือ
200 ปลายบ่
ค่าฝีมือกะทิหน่อยน้ำความครับ
ค่าฝีมือนี่ไปตามลงตื้มค่าดองแล้วล่ะ
เอาเติมท่านอยู่บ่ตอนนี้แล้ว
ได้อยู่ได้อยู่ถ้าพอเราเปิดรับอยู่
เดี๋ยวสิซื้อนั่นให้เจ้ากันดอก
อันใดจ้ะ
ก็ปิดแล้วดิ
ปิดเหรอบ่พอ
ตักสองถ้วยครับผม
มาเด้อครับพี่น้องบัดนี้แกงผักหวานเสื้อไข่มดส้ม จะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับมื้อนี้
เอาคำใหญ่ๆแล้วพอ เอาไข่มดสมได้หลาย
โอ้เสื้อเห็ดน้ำจากดอกกันนะ
ผู้ไทยเอิ้นไข่มดแดงว่าไข่มดสมเด้อจ้ะ
ต้องมีน้ำได้ครับสดยังม้อนคอ
ไข่มาส้ม
พอเศร้าเก็บแขวแล้วบ่ครับ
ดีได้ลูกปกติบัด
ผู้ใดจัดให้เถอะ
<laughs> มีว่าดอก แต่ว่า อันข้างที่เจ็บนี่มีทันกายำเด้แต่ว่าหาดีปกติไม่ได้ตื้อๆตัดๆไปเลยละ เบิ้ลม้อนคอจังหน่อยก่อนเด้อ
ห้องเฮาคือบ่มีไฟ
เอาอยู่ใต้
เอาเท้าเอาเข้าเท้า
เสือเข้าฮ้อนๆกันเลยบัด
เนี่ยถ้าโจกเอาเด้อสิเขาคือเขาฮอน
เจียวแมงดาถ้วยเก่านี่แหละครับ
เด้ นี่ก็ฮ้อนเด้
แม่อุ่นใส่ชุดเดียว
จำเสือน้ำโนนๆมืบหล่น
เดี๋ยวเอาให้
มาเด้อครับพี่น้องวันนี้เอาอีหลีเลยได้ครับ
เขาจะหน่อยมันจะปางกันดิ้นหมด
จะอยู่ในประเทศตั้งประเทศก็ดีครับทุกมองทุกบอนล่ะครับ ไม่ใช่ปางไปเพิ่ง
เอาคนของอื้อเนาะ
เราลืมหมงหน่อไม้
โอ้เราคือพ่อมกหน่อไม้เอามาสู้ลูกสาวลูกเคยกินกันนะบัดนี้
เราจงไว้ฮะ
เอาเมื่อคืนเนาะมันสุดยอดแล้วลูกแซ่บกว่าดอก
ว่าหมกใส่หมูบ่
ครับผักหวานคำใหญ่ๆ
สวัสดีครับ
แม่ใส่หมูอยู่บ่
เว้ยลองเบิ่ง ฉันพญาน้อยแล้วสิมา
พี่น้องว่าสิลดน้ำหนักโอ้ยากยากครับ
อย่าคิดว่าจะลดน้ำหนัก
เอาพี่น้องแกะ
ในครัวเรือนนี้
แกะพี่น้องแกะ
บ่สำเร็จดอกจ้าเรื่องลดน้ำหนัก
ปกติพอละมีค่อยมักมกหน่อไม้เสื้อหมูแต่ว่าบังเอิญมันคือแซ่บหรอก
หมูสามชั้น
เอา
โอ้ย
เนี่ยปางก็เห็ดแบบไปกัน
เมื่อเท่ามาแล้วมันเป็นเอานี่บ่พี่น้อง
เอามาเลย
คันเท่านี้มักอีหลี
เอามาแล้วยากๆอีหยังก็กินไป
ขั้นมกแต่หน่อไม้เพียวๆโอ้ยมักคักถือเจอครับ
เพิ่งบ่เอาอีกห่อหนึ่งทางนี้บ่
เอามาแม่ลูกกินคือเก่าละแนวแซ่บ
อ๋อนี่หมกเพียว
เอามาแม่โลแล้ววะ
โอ้ย
ได้ถ้วยกับไก่ใหม่เลยครับพี่น้องมันเนี่ย เริ่มยุบยุบ
เอา จานให้ใส่จานให้
นาวากระแบะมันเตียงบ่ได้
โอ้ยขั้นเสื้อกับแบะมันกินยากได้ลูกมันดีนเขาล็อกแรกๆกับถ้วยน้อยๆเสื้อกับเขาจำข้างนี้เดินบึบเลยโอ้ย เอาถ้วยใหญ่ๆนะลูกสนะ
เอา ท่านี้ พูดงั้นเบิด
เอาพอเอาพอเอ้ย อันนี้ไม่ลูกโดดบ่ เออนั่นเดี๋ยวหั่นน่ะ
โอ้มื้อนี้แพ้ไม่ไงปัง เราได้อาบน้ำก่อน
เอาบอกท่านเอาเต็มเลย
นี่แล้วข้าคุ
ว้า
คุยร้านทบ
ยหลานท็อปอยู่หรอห่วย
เป็นไปได้ยังไง อันนี้พอปูแล้วว่า
มาโซ่พ่อใหญ่ส่วนคุยอยู่หรอห่วยมีท่านได้อาบน้ำตัวนี่
ลดหุ่นแล้วเลยจัดเขาไลบรารีให้จ้ะ
นี่ซอยได้อยู่บ่ครับ
อยากจ่อยเลยด้วยลูก ต้องโอนละดีพี่ละงามความแห้งเล็กน้อยมีเท่าท่า
ย้อนพ่อละ
เพราะไม่ได้เข้าหลายได้ปีนี้น่ะ
บอกว่า ใจบ่อ้วนใจบ่อ้วน ปล่อยให้ใจมาจนถึงจุดนี้
ตั้งมาที่ 70แล้วครับ
เข้าได้น้อย
ใช่สูงเท่าไรสะดวก
163
150 163โอ้ยน้ำหนักมันต้องอยู่ที่60
อร่อยหาขนาดปันคนแก่
อย่างน้อย55
ป๊าด
ดีเลย
แล้วซ้ำนี่ใส่ก็จะบ่ไหวกับร่างกายตัวเองละ
โอ้สูงเกือบซ้ำพร้อมจนพอ165
เวลาเด้กัน
โอ้ บักลาม170กว่า มันได้กินนมคนละปตะกอน
แลคตาซอย
แรกตาซอย มีกินโง่แดงน้ำมู เพื่อนนั้นกินนมโถอย่างเดียว
ใช่บ่กินนม ได้นมโรงเรียนเอากลับมาขายเลย
เอาไปให้มันแมวให้ หมาเด็กเลย
เอามาขายผู้เฒ่ารอบ้านถุงละ2 บาท
เอาพ่อจ้าเด้อ กับข้าวหน่อยว่าจ้า
อย่าเว้าแห้งเลยลูกมันพิษทางรัฐบาล
เอา
มันจะเปลี่ยนไปน้ำโรงเรียน
เอาลักขายนมโรงเรียน
รู้ตั้งแต่สมัยน้อยๆคุณยาวผิดก็ใส่เถอะเด้อ
ให้บ่หูเรื่องกันตอนนี้
ถ้าเป็น หรือฟื้นคดีมาหรอโอ้เด้อ มันมีทันได้สิ้นอายุความเด้อ
เขาบอกมันจะ อุกแต่ใช่แบบนี้
เคยประกันใจเลือดต่ำ
นักขายนมโรงเรียนเนาะมันธรรมดาบ่
ขั้นสั่นเทาเล่ก็สิบ่โหดปานหยังบ่เทาเล่กับเฒ่าชายแหล้ว
เป็นสิทธิ์การครอบครองของใจเหรอไหม ถุงเดียวไหม
ก็สิติดคุกก็เป็นตานายพุ่นแหล้วเนาะ
ใจ อันใจบ่มากินนมจ้ะ
แต่ เพิ่นก็มีถือสาดอกเพอเด็กน้อยรู้เท่ามีถึงการ
ตัวนี้ไข่มดแดงลายเลยนะ
เพิ่นบอกตักเพิ่นบอกมันไข่มันสม
กินกินในตามกิน
หมกหน่อไม้ก็แซ่บพี่น้อง
พอรุ่นมาตู่มาเด้ออีสานบ้านนองหน่อย
โอ้เมฆปุ๋ยมาเด้อลูก
ถ้าอยู่บ้านดงน้อยหมกจะเสียบ่นะ
มกหยัง
หมกหน่อไม้
บ่แล้วครับ
แล้วน่ะไม่ผักกันแหน่บ่
ครับหมอทัดหมอปูนมาเด้อลูกเอ้ย
บ่จ้ะ ใส่ยางหมดตลาดหนองแคนใส่ก็บ่เห็นผักสะแหงพอยอดเด้อ
เป็นพี่น้องทุกคนแหละครับทุกมองทุกบอลล่ะ
บ้า แม่นอยู่บ่
อีหลีแต่ว่าผักกะแยงมีขายตลอดปี
ตลาดใหญ่ปานนั้น ฟังนั่น
อยู่ตลาดหนองแคนร้อยเอ็ด
แม่น เพิ่นเว้าม่วนอีหลีเด้อตลาดเนี่ย เฮาย่างเข้าไปเพิ่นสิว่า
เดี๋ยวถ้ามัน
แม่เกิดมาแม่เคยไปเทื่อหนึ่ง
ลูกหลาเอาหยังลูก
โรคโควิดจางก่อนพอเราไปอยู่ดอก
ไปอยู่เพิ่นเหรอ
แต่ว่า เราไปซื้อปลาหมึก
แม่เคยตะพัดเกิดมาเคยไปเทื่อหนึ่งใช่พ่อใหญ่หนูแม่เฒ่าพาไปเนาะ
น้อยแม่นอยู่บ่มันหลายตลาดแต่เด้อ
ตลาดหนองแคนเด้อแม่
ตลาดหนองแคนพ่อใหญ่หนูหลงทางแหม
บ่
อยู่แถวอั่น แถวไหนวะ
ทางออกทางเริ่ม
แล้วพารถตุกไปน่ะแหม
ทางออกกาฬสินธุ์หรือทางออกทาง
อยู่กลางเมืองมา
พยัคฆ์
ทางออก
ปาปีบ่
บ่ทางออกใดใดๆทั้งสิ้นล่ะ
ทางออกสารคามบ่
มันอยู่ในกลางเนาะใช่เนาะ
หรืออยู่ศูนย์กลาง
อืม
อยู่แถวแถวอั่นพระลานชัยครับ
โอ้อยู่คือบึงพระลานไส้พุ่น โอ้ป่าซุ่มพ่อไปเห็นปลานี่มีซ้ำคน ไปเห็นตะข้าวนั่นก็ห่วยมันเฮาเด็กน้อยดินน้ำปลุมปลุมฟาด
ปลาดุกที่น่ากลัวที่สุดคือปลาดุกอยู่ตะอันบึงพระลานชัย
ยามวันเด็กยามมันหยังใส่ได้ไปพุ่นบ่ไปเอาขนมอยู่พุ่นบ่
อืม ห้องเด็กชายต้องไปเขื่อนลำปาวไง
อ๋อใส่มันคือน้ำเปล่า
สวนจะอ่อนไปเบิ่งควายกับเม่น
อือฮึ
ก็ถือว่าเพิ่นเลี้ยงไว้ได้ดีอยู่ไว้ให้พี่น้องเบิ่งเนาะปลาตัวใหญ่ๆ โอ้ครับ ลืมข่าวครับคลิปนี้กับฝากพี่น้องแฟนครับทุกมองทุกบอนเด้อครับ
เราบ่ถนัดเด้ ได้เราบ่ถนัดกล้องเด้ เราบอกโอ้ขนาดว่า
จะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อครับผมพ่อน้อยซอยเดิมครับ <laughs> เรื่องลูกเขยลูกสาวครับเรื่องไม่ใช่ปังขอบคุณหลายๆครับพ่อใหญ่น้อย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
นำแล้วครับ
ค่ะ
ค่ะ
โอ้มื้อนี้กองใหม่ครับตั้งไว้บักไก่ <laughs> ห่วยมันเลยเห็นบ่ล่ะลูกเนาะคืออยู่ไกล